สวัสดีค่ะ คุณครูเอ๋นิภาพรที่ปรึกษาประกันทีมอาจารย์แดงค่ะ ค่ะ ตอนนี้ครูพี่เออยู่ที่วัดคลองแหนะคะ ตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ค่ะ วันนี้ก็มาส่งน้ำนะคะ พระพุทธรูปที่วัดคลองแหค่ะ ก็ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะค่ะจง ดลบันดาลนะคะ ให้สงกรานต์นะคะ วันปีใหม่ไทยปีนี้ จงดลบันดาลให้เพื่อนๆทุกคนนะคะค่ะทั้งใน Facebook ในช่องทางออนไลน์ต่างๆ แล้วก็ขอให้ ครอบครัวนะคะ แล้วก็ลูกค้าทุกๆคนนะคะ จงประสบความสุขความเจริญนะคะ ในเทศกาลปีใหม่ไทยหรือว่าสงกรานต์นี้นะคะค่ะขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายนะคะ ทั้งปวงเลยนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญค่ะ ค่ะสำหรับช่วงสงกรานต์นี้นะคะ หลายคนก็นำรถออกมาใช้บนท้องถนนค่ะ คุณครูพี่เอก็ขอรณรงค์นะคะ ช่วงเทศกาลวันหยุดยาวนะคะ หลายคนนำรถมาใช้บนท้องถนนนะคะ ปริมาณรถก็จะมีเยอะมากเลย ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ขับรถด้วยความมีสตินะคะ เมาไม่ขับแล้วก็ขับรถด้วยความใจเย็นทุกๆคนนะคะค่ะ ให้มีสติอยู่ตลอดเส้นทางค่ะ แล้วก็สำคัญนะคะ เอกสารประกอบนะคะ ในการใช้รถใช้ถนนของเรานะคะ ก็คือพรบและประกันรถยนต์จะต้องมีนะคะ ห้ามเผลอห้ามขาดเด็ดขาดเลยค่ะ เพราะหากเกิดพลาดขึ้นมาแล้วนะคะ สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เราเดือดร้อนน้อยที่สุดค่ะ ค่ะสำหรับใครที่ประกันรถยนต์พรบรถยนต์ใกล้หมดนะคะ ทักครูพี่เอมาได้นะคะ เทศกาลวันหยุดคุณครูพี่เอก็ยังทำงานอยู่ค่ะ ค่ะ หรือปรึกษาสอบถามกันได้ค่ะ ค่ะ ก็ขอให้สงกรานต์นี้โชคดีปลอดภัยทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ